สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่าวคิมเพิ่นสิพามาหาขุดแมงกี่นูนนะจ๊ะ เห็นควายบ้านไหน เห็นแล้วบ่
โอ้
คือบ่ขุมนี่ หลุมนี่ เห็นตัวไปเนาะ ไหว นี่งัดปวดปวดจ้ะ จักตัวละ
สอง สี่ ห้า หก
โอ้ย มาเลย
เจ็ด
โธ่ โอ้ มาน มาน
แปด
มันนอนหลับติ น้ำมาขึ้นจะออกติบัดนี้ อันนี้ก็ยามมื้อเว็นก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ พาหาขุด มื้อนี้พามาขุดแมงกี่นูนจ้ะ โอ้ หมานได้อมื้อนี้ หมาน
เก้า 10 11 12 13
ปาด ก็ได้ขุมละ 10 อะ 10 ขุมก็ 100 ตัว เต็มขวดนี่ก็พอละมื้อนี้
14
โอ้ หมานแต่ว่ามื้อนี้ ส่งหมานอยู่เด้นะคะ บ่เคยมาขุดจักเทื่อเด้จ้ะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก ซาวเอา
อ่ะ
ซาวเอา ก็เอิ้นว่าซาวเบิ่ง ขุดมั่ว
ไปครับ ต่อ
จ้า มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันในช่วงท้ายคลิปแล้ว บ่าวคิมเป็นจั่งใด
ผมประกอบการครับ มาเอาพ้อข้าวครับ ได้ด้วยแล้วครับ จะป่นหน่อยนึง ข้าวเดียว
ได้ป่นอยู่เด้อนะจ๊ะนะ
ประสบความสำเร็จอยู่ครับ
แต่ว่าอุปกรณ์เฮา
อุปกรณ์ห่างก่อนครับ
เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน